เรื่องที่จะ ถ่ายทอดเรื่องที่จะแชร์กันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของจิตวิญญาณของของเรานะคะ ที่มันสำคัญมากๆนะ เพราะว่ามันเป็น ตัวตนที่แท้จริงนะคะ มันคือพลังงาน พลังงานของของตัวเราที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา คือจิตวิญญาณของเรา เราต้องรักษามันไว้ให้ดีๆนะคะ จิตวิญญาณนี้นะ เรา ได้ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาค่ะ พลังงานเนี้ย พลังงานจิตวิญญาณตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ย ที่มันได้ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมา อยู่ในจักรวาลนี้นะคะ แล้วก็มามีประสบการณ์มาขยายมาอะไรต่างๆมากมายที่เราเรียนรู้กันมา มันมีอิสระนะคะ มันมีอิสระของมัน มันมี เขาเรียกอะไร เจตจำนงเสรีนะ สิทธิเสรีภาพ อิสรภาพนะคะ ของการตัดสินใจเลือกของการดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นอิสรภาพตรงนี้ค่ะ อยากจะให้เราเห็นความสำคัญมัน แล้วก็รักษาอิสรภาพนี้ อิสรภาพของจิตวิญญาณของเราค่ะ รักษามันไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะหากว่ามันหายไป เราจะไม่สามารถที่จะทวงคืนอิสรภาพทางจิตวิญญาณ ของเราได้อีกตลอดกาลเลยนะคะ ก็คือครูได้ไปดู วิดีโอข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ นะจากดอกเตอร์เกรกเบเดนนะคะ ที่เป็นนักโบราณคดี นักธรณีวิทยา นักคอมพิวเตอร์ นักวิทยาศาสตร์ นักประวัติศาสตร์นะคะ คือ ดอกเตอร์เกรกนี่เวลาพูดอะไรนี่คือจะมีหลักฐานข้อมูลแน่นมากๆนะคะ ครูก็เลยไปดูวิดีโอหนึ่งนะคะ ที่พูดถึงเรื่อง เอ ไอ การฝังชิปอะค่ะ การฝังชิปเข้าไปที่ ใต้สมองนะคะ ฝังชิปเข้าไปที่ใต้สมอง อยู่บริเวณแถวท้ายทอยนะคะ ที่มันไม่ได้ไปรบกวน เขาเรียกอะไรอะมันไม่ได้ไปทับเส้นประสาทเลือดใดๆ มันจะเป็นช่องว่างนะคะ ที่มันสามารถฝังชิปตัวนี้เข้าไปได้ ชิปตัวนี้นะคะ มันมีคุณสมบัติหรือว่ามีประโยชน์ หรือว่าการตลาด marketing หรือว่าอะไรต่างๆนานาที่ จะทำให้เราฝังตัวนี้ค่ะ ให้เราใช้เจตจำนงเสรีของเราเนี่ยยินยอมเพื่อที่จะยอมไอ้ฝังชิปตัวนี้นะคะ คือ มันทำงานเกี่ยวกับการตัดสินใจเลือก เกี่ยวกับ ตรรกะในการตัดสินใจอะค่ะ มันจะคมชัดนะคะ มันจะคมชัด มันจะมีข้อมูลอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็จะตัดสินใจเลือกอะไรนี้ด้วยเหตุผลตรรกะอะไรที่ถูกต้องเป๊ะๆๆๆๆเลยนะ แล้วก็ มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความแก่ชราความป่วยไข้เงี้ยมันก็จะไม่มีเพราะว่ามันจะทำงานในเรื่องของข้อมูลที่จะมาตัดสินใจในในการดำรงอยู่ของของมนุษย์เรา มันก็กึ่งกึ่งนะคะหากว่าเราไอ้ฝังชิปตัวนี้เข้าไปมันก็กึ่งกึ่ง มันก็คือไฮบริดนั่นแหละค่ะก็คือมันเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่ง เอ ไอ ซึ่ง ใครนะของ Google อะค่ะที่ ที่เป็นชาวยิวอะครูจำชื่อไม่ได้เนี่ย ที่ออกมาประกาศเลยอะค่ะบอกว่าต่อไปนะคะในอนาคต หรือว่า Agenda ปี สองพันสามสิบ สองพันสามสิบอะสองพันสามสิบ ที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะที่มันเห็นเป็นรูปธรรมอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะเกิดสิ่งเนี้ยเกิดขึ้นแน่นอนนะคะเพราะว่าเขา มีโครงการวางแผนอะไรไว้หมดเรียบร้อยแล้วถูกต้องตามกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากว่าใคร ที่ ยังไม่รู้ข้อมูลนี้นะก็อาจจะเป็นประโยชน์นะ เอาอย่างนี้แล้วกันว่าข้อมูลที่ครูนำเสนออะค่ะคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้อยู่ที่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังของแต่ละคนแล้วก็คุณเป็นคนตัดสินใจเลือกชีวิต เลือกทางเดินของ จิตวิญญาณของคุณคุณมีเจตจำนงเสรีในการที่จะเลือก ของอ่าการดำรงอยู่ของของจิตวิญญาณของคุณของชีวิตของคุณเองนะคะ ครูไม่ได้ โน้มน้าวแนะนำหรือว่าห้ามหรือว่าอะไรทั้งสิ้นมันเป็นการแชร์ข้อมูลแล้วกันเพราะว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเป็นของตัวเองมีเจตจำนงเสรีมีฟรีวิลมีอิสรภาพเป็นของตัวเองนะคะ เพราะว่าปี สองพันสามสิบ ปี สองพันสามสิบ นะคะ มันจะเป็น วงรอบวัฏจักรของ สามสิบหก ปีนะคะของของสามสิบหก ปีที่ครูก้มดูคือ ดูที่จดไว้นะคะ ก็คือเป็นวงรอบสาม สามสิบหก ปีพอดีนะคะของปฏิทินมายัน ที่ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของของรอบวัฏจักรนี้นะคะก็คือปี สองพันสิบสอง ปี สองพันสิบสอง เนี่ยมันเป็นมันเป็นครึ่งหนึ่งพอดีก็คือ ก่อนหน้านี้สิบแปดปี ก่อนหน้านี้ไปสิบแปดปีจนถึงปี สองพันสิบสอง อะค่ะ มันจะเป็นช่วงระยะเวลาแห่งการ กำลังจะสิ้นสุดอะค่ะมันมันใช้เวลานานเหมือนกันเนาะสิบแปดปีอะค่ะในการที่จะสิ้นสุด ยุคเก่าพลังงานยุคเก่าโลกเก่าอะค่ะ แล้วก็หลังจากปี สองพันสิบสอง ไปอีกสิบแปดปีนะคะมันจะเป็น ยุคหรือว่าวงรอบวัฏจักรอะค่ะที่มันจะกำเนิด ก่อเกิดพลังงาน โลกใหม่ยุคใหม่ ปี สองพันสิบสอง ไม่ใช่วันสิ้นสุดโลกนะ ที่หนังเขาเรียกภาพยนตร์ที่เขามาฉายว่า สองพันสิบสอง วันสิ้นโลกอะไรเงี้ย อาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะ ปี สองพันสิบสอง เป็นปีแห่งการรีเซ็ตนะคะ แห่งการรีเซ็ตพลังงาน ของ ของ อ่า ของวงโคจรของของโลกที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งมันก็มีหลักฐานต่างๆมากมายนะ ที่คนทั่วๆไปอย่างเราอ่ะไม่รู้นะคะ แต่ว่าที่ครูได้ข้อมูลมาก็คือได้มาจาก ไกย่า ดอท คอม นะ ก็ไปดูแล้วกันเนาะ ที่ อ่า YouTube ก็ได้นะคะ ที่ YouTube ไกย่า G A I A อะค่ะ เป็น เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้โดยตรงนะ ครูไปเอาข้อมูลมาจากตรงนั้นนะ แล้วก็คนอ่ะไม่ค่อยรู้นะคะว่าไอ้ปี สองพันสิบสอง เนี่ยมันเป็นวันสิ้นโลกแล้วทำไมมันไม่เห็นสิ้นโลกเลยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะ อันนี้ดอกเตอร์เกรกเบเดนพูดนะคะว่ามันเป็นปีแห่งการรีเซ็ตนะคะรีเซ็ตในที่นี้หมายถึงว่าสิ้นสุดพลังงานโลกเก่า แล้วก็เริ่มต้นพลังงาน โลกใหม่ ยุคใหม่อะค่ะสิ้นสุดพลังงานยุคเก่าสมัยเก่ายุคเก่าอะค่ะเพื่อที่จะเริ่มต้นยุคใหม่พลังงานใหม่ที่มันเป็นคลื่นการสั่นสะเทือนความถี่ที่มันแตกต่างกันแล้วก็การดำรงอยู่ที่มันแตกต่างกันแล้วก็จะมีวิวัฒนาการอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะแล้วก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง จนถึงอ่านับไปสิบแปดปีอะค่ะมันจะครบก็คือครบรอบของมันเนี่ยมันจะอยู่ที่ปีปีสอง สอง สองศูนย์สามศูนย์นะคะพอดีนะคะ มันก็เลยจะเป็นวงรอบวัฏจักรของปีปฏิทินมายันที่มันเป็นการอ่าเขาเรียกอะไร complete วงวัฏจักรพอดีนะคะก็คือเป็นปี สองพันสามสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ย agenda ต่างๆเขาจะพูดว่า agenda สองพันสามสิบ นะคะมันคืออะไรมันก็มาจากตรงนี้นะคะครูก็เพิ่งเข้าใจเหมือนกันนะเพราะว่าไปค่อนข้างจะศึกษาแบบตลอดเวลาเลยนะในในช่วงนี้นะคะเพราะว่าอยากจะรู้อะไรอีกเยอะแยะมากมายนะคะก็เลยเอามาแชร์กัน เพราะฉะนั้นปี สองพันสามสิบ เนี่ยไม่ว่านะไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายไหนนะคะที่ดำรงอยู่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่เรียกว่าเป็นฝ่ายมืด dark dark one หรือว่าเป็นฝ่ายแสงเป็น light เนี่ย มันก็ดำรงอยู่นะคะมันก็จะดำรงอยู่ในมิติที่สามซึ่งมันเป็นการสร้างสรรค์ของจักรวาลอย่างที่ วิดีโอที่แล้วที่พูดไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างสรรค์นี้นะคะมัน ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลปัจเจกอะค่ะ แต่ละบุคคลนะคะว่าคุณต้องการจะสร้างสรรค์ชีวิตคุณ ไปในรูปแบบไหนไปในเวไหนอยากจะมีประสบการณ์นะคะอยากจะมีประสบการณ์อยากจะได้สัมผัสในประสบการณ์ของเวไหนของทางไหนของทิศทางไหนไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะเลือกว่าเราอยากจะ ใช้ชีวิตไปในรูปแบบไหนนะคะเพราะฉะนั้น ใครจะเลือกอะไรใดๆยังไง ไม่ว่ากันไม่ตำหนิกันไม่ เข้าไปแทรกแซงกันเพราะทุกคนมีเจตจำนงเสรีในการตัดสินใจว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหนนะคะเพราะว่าในเรื่องของเทคโนโลยี ที่จะมีเข้ามาที่มันเป็น เอ ไอ เทคโนโลยีนะคะ เทคโนโลยีขั้นสูงหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ที่มาจากมิติอื่นดวงดาวอื่นอะไรก็แล้วแต่หรือว่ามนุษย์สร้างขึ้นก็แล้วแต่ มันจะ เป็นในลักษณะของสองรูปแบบ ที่ที่ครูเข้าใจแล้วก็สรุปจากการศึกษา ใน วิดีโออื่นๆด้วยความรู้ ที่เกี่ยวกับ เอ ไอ นะคะมันก็คือจะเป็นลักษณะของ เทคโนโลยีที่ ใช้จิตสำนึกของเราอะค่ะที่ใช้จิตสำนึกของเราในการควบคุมมันก็คือทำให้จิตสำนึกของเราเนี่ย พัฒนาใช่ไหมคะเราต้องพัฒนาเราต้องยกระดับจิตสำนึกอะค่ะเพื่อที่จะใช้เทคโนโลยีเพราะว่าต่อไปคือเทคโนโลยีต่างๆก็คือมันมันจะใช้ได้ activate ได้เปิดใช้งานได้เนี่ยก็คือจะต้องใช้จิตสำนึกของของเราในการ ในการควบคุมในการเปิดปิดอะไรเงี้ยในการใช้งานนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีอีกอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือ จะเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เราทำให้เรานะคะ แยกจากจิตสำนึกของเรา ไม่ แยกจากจิตสำนึกของตัวเอง จนแม้กระทั่งไม่ใช้จิตสำนึกของตัวเองเลยนะคะก็คือ อ่า เขาเรียกอะไรอะ แยกจากกันจากจิตวิญญาณของตัวเองไปเลย มันก็คือยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นการฝังชิปที่ว่าการฝังชิปที่ว่าหากว่าใครอยากจะฝังนะเพราะว่ามันมีข้อดี ก็คือ อ่าเหมือนกับ ช่วยตัดสินใจในหลายๆเรื่องช่วยกับเทคโนโลยีอย่างเช่นรถนะคะยานพาหนะ หรือว่าการตัดสินใจในการทำงานการตัดสินใจในการเลือกอะไรก็แล้วแต่ค่ะในในการใช้ชีวิตทุกอย่างเลย มันจะช่วยในการตัดสินใจมีข้อมูลเกี่ยวกับตรรกะในการตัดสินใจอะค่ะที่ถูกต้องก็คือจะทำให้อ่าเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตัดสินใจไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วเราจะไม่สับสนเราจะไม่งุนงงนะคะอันเนี้ยเขาสร้างมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาว่า อ่าเหมือนคนที่อยู่ใน อ่าฝั่งของ เอ ไอ ในลักษณะนี้นะคะก็คือช่วยแก้ปัญหาว่ามนุษย์ มนุษย์เนี่ยมีความโลเลมนุษย์มีความ ไม่แน่นอนไม่ คือไม่มีตรรกะในการตัดสินใจอะค่ะคือยังตัดสินใจผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอะเขาก็จะเอาตรงเนี้ยมาเพื่อที่จะช่วยในการ ใช้ชีวิตให้ ให้เหมือนมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะในลักษณะประมาณนี้ แต่สิ่งที่มันจะตามมาก็คือ ในเรื่องของสมองนะการทำงานของสมองของเส้นประสาทหรือแม้กระทั่งจิตสำนึกของเรานะคะ ก็คือหากว่า หากว่าเราหากว่าเรานะคะไม่ได้ใช้สมองในส่วนตรรกะ ไม่ใช่สิ หากว่าเราไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ความรู้สึกไม่ได้ใช้ จิตสำนึกของเราจิตวิญญาณของเราการสร้างสรรค์ของเราอารมณ์ของเราความรู้สึกของเรานะคะในการตัดสินใจในการใช้ชีวิตอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะในในส่วนข้อมูลตรงนี้อะค่ะมันคือเป็นส่วนของ ดี เอ็น เอ ของเราเพราะว่า ดี เอ็น เอ ของเรามันจะเก็บข้อมูล ถ้าใครยังไม่รู้เกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ ก็น่าจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะถ้าจะอธิบายนี่ยาวมากๆเอาสั้นๆก็คือว่า มนุษย์ทุกคนนะคะ จะมี ดี เอ็น เอ ก็คืออยู่ในเลือด คือน้ำอะค่ะมันจะเป็นตัวนำข้อมูลได้ดีที่สุด แล้ว มนุษย์เราเนี่ยก็คือ ถูกให้มีเลือดนะคะถูกถูกให้มีเลือดก็คือพันธุกรรมที่สร้างเราขึ้นมาน่ะสร้างไอตัวเลือดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ตัวเราอะมีน้ำแล้วก็มีข้อมูลที่เขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ อะค่ะเป็นข้อมูลของเรานะคะเป็นข้อมูลความทรงจำอะไรต่างๆของเรา อยู่ในอยู่ในเลือดอยู่ใน ดี เอ็น เอ นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณลักษณะของมันนะคะมันจะทำงานเป็นเสาอากาศ เสมือนเสาอากาศนะคะในการ หาข้อมูล ในการดาวน์โหลดในการ search หาข้อมูลที่อยู่ใน cloud อยู่ใน จักรวาลอยู่ในอวกาศอยู่ในอากาศนะคะที่มันจะสั่นสะเทือน เช่นเดียวกันกับ neuro ก็คือจะเป็นเส้นประสาทของเราที่มันเป็นกระแสไฟฟ้านะคะที่เป็นโครงสร้างโครงสร้างของของของตัวเราทั้งหมด คือมนุษย์ก็คือเป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าดีๆนี่เองนะคะ มันก็จะทำงานเช่นเดียวกันนะคะไอ้ ดี เอ็น เอ กับไอตัว neuro นะคะก็คือเป็นลักษณะเหมือนเสาสัญญาณในการที่จะเหมือนหาคำตอบหาข้อมูลนะส่ง ส่ง ส่งสัญญาณออกไปส่ง คลื่นการสั่นสะเทือนอะไรออกไปต่างๆเพื่อที่จะไปดึงดูดคำตอบไปหาข้อมูลต่างๆในการ ใช้ชีวิตอะค่ะในในคำตอบต่างๆที่เราต้องการอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเกี่ยวกับการบันทึกอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเหตุผลประสบการณ์อะไรต่างๆ ที่มันเป็นเรานะก็บันทึกลงไปในไอตัว ดี เอ็น เอ แต่ถ้าหากว่า เราไม่ได้ใช้นะคะไม่ได้ใช้ในส่วนนี้ก็คือส่วนการตัดสินใจด้วยอารมณ์ด้วย ความรู้สึกด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไปใช้ตัวชิปอะค่ะที่มันฝังอยู่อยู่ที่ตัวใต้สมองของเราอะแทนก็คือใช้ตรงนั้นอะเพื่อที่จะเอาข้อมูลในในชิปอะมันก็จะเชื่อมต่อกับประสาทอะครูไม่รู้นะว่ามันจะเชื่อมอะไรใดๆยังไงหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะคะในส่วนนี้ก็คือถ้าเราใช้ ตัวนี้เป็นหลักนะคะแล้วเราไม่ได้ใช้ตัวจิตสำนึกของเราในการที่จะแบบมีเซนส์ใช่ไหมคะจิตวิญญาณก็คือมีเซนส์มีความรู้สึกมีอารมณ์มี ประสาทสัมผัสที่หกที่ มันเป็น เอ ไอ ทำไม่ได้ วิทยาศาสตร์ยังเข้าถึงไม่ได้ แล้วก็เชื่อมต่อมิติต่างๆมันเป็น คุณสมบัติ ที่มันเป็นมนุษย์นะคะเป็นจิตวิญญาณ เป็นมนุษย์ที่มันเป็น อะไรที่มัน ทดแทนไม่ได้หรือว่าก๊อปปี้ไม่ได้มันเป็นตัวตนของเราเป็นเอกลักษณ์ของเราเป็น สิ่งที่มันไม่สามารถมาก๊อปปี้หรืออะไรใดๆได้ เอ ไอ ไม่สามารถทำได้นี่มันคือเป็นจิตวิญญาณของเรา เป็นความรู้สึกอะไรของเราที่ที่เรามีนะคะ หากว่าเราไม่ใช้ตรงนี้หากเราฝังชิปอะ มันจะ ทำให้เราเนี่ยใช้ข้อมูลในในในชิปอะค่ะในการตัดสินใจในการดำรงชีวิตในการเลือกในการอะไรต่างๆแล้วทุกอย่างมันก็จะเป๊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 ะนะคะ และถ้าหากเราไม่ใช้ จิตวิญญาณของเรา ไม่ใช้แบบเหมือนไม่ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ อะไรต่างๆที่มันเป็นคุณสมบัติของจิตวิญญาณของเราที่มันเป็นข้อมูลอะไรของเราเนี่ยในการในการ ใช้ ในการดำรงชีวิตนะคะ ภายในสิบสี่วัน การบันทึกข้อมูลนะคะการบันทึกข้อมูลการสื่อสารข้อมูลใน ในการดำรงอยู่ในในร่างกายในในการสั่นสะเทือนในอะไรต่างๆเนี่ยมันจะอ่านค่าว่าสิ่งสิ่งสิ่งเหล่านั้นที่ไม่ได้ใช้อะค่ะ มันไม่จำเป็นต้องต้องใช้ใน ในร่างกายนี้ในการดำรงนี้ ในความเป็นอยู่นี้คือมันไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ข้อมูลเนี้ยมันจะค่อยๆถูกล้างออกจาก ดี เอ็น เอ จากความทรงจำนะคะและ เมื่อ ผ่าน สิบสี่ วันไป มันจะอ่านค่าว่ามันไม่จำเป็นต้องต้องใช้ และรุ่นนี้นะ มันมันเกี่ยวกับตัวยีนตัวอะไรที่มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ คือมันจะเป็นการเก็บข้อมูลถูกไหมคะ ใน generation ใน generation นี้ หากเราไม่ได้ใช้ มันก็จะอ่านว่ามันไม่จำเป็น และเรามีลูกมีหลาน เหลนโหลนต่อไปนะคะ ไอ้ข้อมูลเนี้ยมันจะหายไป มันจะค่อยๆหายไป หายไป หายไปว่าเราไม่จำเป็นต้องมีจิตวิญญาณ ไม่จำเป็นต้องใช้จิตสำนึก ไม่จำเป็นต้องมีความ รู้สึกอารมณ์อะไรที่มันเป็น ทางด้านจิตวิญญาณที่มันเป็นตัวตนที่มันเป็นแก่นแท้ที่เชื่อมต่ออะไรเงี้ย ไม่จำเป็น เพราะว่า มันใช้ตัว ที่ควบคุมแทนก็คือเป็นชิป เอ ไอ อะค่ะแทน เพราะฉะนั้นอะ การ สูญพันธุ์ของของการเป็นมนุษย์ เพราะว่าการการเป็นมนุษย์ที่ ที่เรารู้รู้สึก มีคุณค่านะคะที่มันก๊อปปี้ไม่ได้อะมันคือ มันคือ ความสามารถทางจิตวิญญาณ มันคือจิตวิญญาณของมนุษย์อะค่ะซึ่งซึ่งมันมีคุณค่าของมันที่มันทรงคุณค่ามากๆอะนะคะครูก็ไม่รู้พูดยังไงให้ให้เข้าใจกว่านี้อะ เพราะฉะนั้นอะหากว่า เรา ไม่ต้องการจิตวิญญาณของเรา แต่เราต้องการ อะไรที่แบบเป๊ะๆอะไรที่แบบอืมตามยุคตามสมัยที่จะต้องใช้คอมพิวเตอร์คำนวณ เอ ไอ ข้อมูลตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างคือเป๊ะๆๆๆไม่มีความผิดพลาดไม่มีแก่ไม่มีความเจ็บป่วยอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยด้วยข้อมูลนะด้วยข้อมูลด้วย อ่า เอ ไอ ที่มันที่มันสร้างเราอะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไม่มีจิตวิญญาณแล้วเราก็จะเป็นตัวเนี้ยค่ะตัวที่เป็น เอ ไอ มันก็จะเป็น มนุษย์ก็คือร่างนี้แล้วก็มีชิป เอ ไอ วิญญาณก็จะ ไม่ ไม่สำคัญในการที่จะมาดำรงอยู่ใน ใน humanity อะค่ะในในเผ่าพันธุ์ที่เป็นมนุษยชาติอีกต่อไป ครูฟังถึงตรงนี้นะคะครูรู้สึกโอ้โหแบบ ไม่เคยไม่เคยเข้าถึงข้อมูลที่ลึกขนาดนี้นะคะ ที่ดอกเตอร์เกรกเบเดน เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงว่าหากว่าเราไม่รู้ข้อมูลนี้เราอาจจะตัดสินใจผิดพลาดแต่ถ้าเรารู้ข้อมูลนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเออก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่คือไม่ได้ ไม่ได้แบบเหมือนไปแทรกแซงอะไรนะคะก็ให้ให้เรารับรู้ว่ามันมีข้อมูลแบบนี้อยู่ด้วยและ ข้อมูลนี้ค่ะมันมันมันเหมือนถูกผ่านการ รับรองที่มันจะออกมาเป็นกฎหมายที่จะใช้ในปีสองพันปีสองพันสามสิบแล้วนะคะคือคือมันเรียบร้อยแล้วเขาเขาวาง agenda อะไรเงี้ยไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรารับรู้ข้อมูลเหล่านี้ไว้นะคะแล้วก็ลองไปตรวจสอบความเท็จจริงอะไรใดๆก็ไปตรวจสอบเอาเองแล้วกันเพราะว่าครูก็รู้มาเท่านี้นะอาจจะ ผิดถูกนิดๆหน่อยๆก็ ก็ไปสืบข้อมูลต่อต่อจากที่ครูพูดเองแล้วกัน เพราะว่าบางครั้งครูอาจจะถ่ายทอดได้ไม่หมดนะคะ ที่ที่ไปรู้มา เพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะ ก็ให้เราคิดเอาเองนะ ว่า เราจะยังไงดีกับ กับการ รักษาจิตวิญญาณของตัวเองไว้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อตัวตนภายในทำสมาธินะคะ เพราะว่าหากว่าเราไม่มีสตินะ เราไม่มีสมาธิ เราไม่มีสติ เรา เสพข้อมูลหรืออะไรใดๆเนี่ย มันจะ มันจะทำให้เราแยกแยะไม่ออกอะค่ะ และ อยู่ๆนะคะ มันก็ มัน มันก็อาจจะมีการตัดสินใจที่ ที่ผิดหรือถูกก็แล้วแต่นะคะ แล้วชีวิตมันก็จะไป คนละ คนละเส้นทาง คนละทิศทาง ในข้อมูลส่วนนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ใช้เจตจำนงเสรีของตัวเองในการตัดสินใจเลือกนะคะ หากคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ แล้วก็มีอะไรก็สามารถติดต่อกันได้ที่ ไลน์ แอด แอท ไซน์ ครูเอลิน่า นะคะ สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ